สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุนเทืยมพาแชบ มื้อนี้มาการหนูทุกคน
อาหารการกินบ่
มึงนึกอาหารการกิน
อ๋อจะว่าอะไรเนาะ
ไปเฮ็ดจังวะ
ตกลงกิจการเลยสิกินได้กินแล้วก็นอนใช่ปะ
มาการหนูเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันตอนดึกๆเนาะว่ามัน สิได้บ่คือหรือบ่ได้เนาะ แต่ว่าจะอัดตอนขี่รถมากอะ บ่ได้เนาะทางโค้งโพด
บ่แซ่บเลย
ไปพี่น้องลุ้นนำกัน ไปการหนู นั่นนี่แหละคนทำมาหากินเนาะคนดูคนมัน <laughs> เนาะมาหาเหยื่อตาม ต้นปะมาเนาะทุกคน ยังบ่เห็นเนาะ มันยังบ่ดึก
ไปดีแซ่บอากาศร้อนเลย
โอ้ไปแล้ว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 ทุกคน หนูไปแล้วโอ้โห เออเรียบร้อย ไปหานี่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 โอ้โหโอ้โห หนูไปแล้วทุกคนเอ้ย เออยิงแล้วหนังมากนะ ใช้ยากระติกเนาะยิงเนาะทุกคนเนาะ
หมดเนาะนี่
นี่นี่ นี่
นี่ตัวนอกพี่
นี่ตัวนึงนี่ทุกคน ตัวนึงตัวนึงตัวนึง ลัดเด้อลัดทางในเด้อ ลัดทางในเด้อหกแถมยิง โอ้ยเอาแล้ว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 นี่นี่เอ๊ะ นี่ทุกคนเอาเลยโอ้เอาเลยเอาไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นั่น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 เสียงโค้งกูนะเฮ็ด
เห็นป่ะ บังเลย
ไปทำ
ตู้ลีมา
ไปทำแง่เขาละ
เห็นป่ะ กลับเพื่อนแล้วกลับเพื่อนแล้วเออไปแล้วพวก
เรียบร้อยเอาได้ไหม จำใช่ ยังบ่ถืออยู่ทุกคนเอ้ย <laughs> นั่นเนาะเอาได้ไหมน่ะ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  เย็บปึ๊บ
เอาไปนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปนะเทม
เข้ามาลูก
เอาทุกคนหนู
เอาเลย เอาเลย
เฮ้ยยิงแล้วพอ เฮ็ด เรียบร้อย
เข้าได้ เนี่ยนี่นี่ ไม่ทำแล้วแล้ว ก่อนแล้ว
ค่อยๆนะทุกคน
ไปครับ เอาไปแง่นู้นเถอะครับเข้านี่
ต้นนั้นก็น่าจะมีเลย เนี่ยผมมีบนเนี่ยแล้วเนี่ย อันนี้ตัวแล้ว ทุกคนเนาะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กัดมือเขาเขาปล่อยได้บ่
หนู หนูไหว
แล้วเลยวะ
โอเค
โอเคนะ
หนึ่งตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันนี่ว่าจะได้ตัวเนาะ ไปทุกคนลุ้นน้ำกัน รอบดึกเนาะ
เอาเรื่องมาเจาะแล้วบ่
เออ
จะได้ยิงคนได้ยิงบ่
<laughs> อันไหนยิงว่าได้ยิงก็มาลุ้นน้ำเดียวนั่นแหละ โคมหุ่นห่านหุ่นห่านนี่ทุกคน
ไม่รับไม่นอนบ่
อืม
มันต้อง มันได้หน่อย
อันนี้การหากินเนาะ จะทีว่าลำลอยไอ้ลูกดินเอาไปเชื่อพ่อว่าชมแม่เป็นได้ ลูกดินเขาเอาชมแม่บนที่วันนี้ล่ะ มันนี้หนูบ่เนาะทุกคนเนาะ ตอนดึกก็แล้วตอนค่อนแจ้งกันแล้ว นี่เนาะ ต้นปาล์มที่มันกิน แง่มด้วย เอ๊ะ แง่มนู้ พระทั้งพีเฮ้ย แง่พระทั้งพี โอ้ย ตัวพุ่ง ตัวน้องพุ่งน้องหนูตัว เออเนาะทุกคนเนาะ ไหล โอ้เฮ้แถมเพิ่นยิง <laughs> ใช่หนูนะ เนาะทุกคน ตัวที่สอง
ยิงที่นี่ตัวนี้บ่เนาะ
บ่แม่นเออตัวนี้แหละ
ถ้ายิงตัวนี้นะ
อ่า
ทุกคนเนาะ
งั้นกินฮอดจะว่าได้เฝ้านอนนะบัดนี้
จ้างเฮาการ รอบสองรอบเนาะ
เพิ่นเสียงกับพื้นนะมั้งเฮาก็ได้
น้อง ได้มาอีกหนึ่งตัว ไปลุ้นนำกันหน่อย ไอ้หนูมาก็จน บ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายเนาะเดี๋ยว เราจะอัปเดตให้เบิ่งตอนเราจะกลับบ้านพุ่นละ ทีมงานการหนูก็
มีหลายบ่
เออ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้มาสี่คนมา
อืม
เผื่อเขาจะทักมาไว้นะ
ก็สรุปเนาะแม่เนาะทุกคนเนาะหนูเราก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสินับให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ หนึ่งเนาะ สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่เนาะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามทั้งหนูน้อยเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะหมานอยู่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
โอ้ย ให้พูดชองชา
โอ้มือสังหารทุกคนก็ มัดอาวุธอยู่
อันใดอีกสี่ตัวได้
เอาอย่างกระติกเนาะยิงเอาเนาะทุกคนเนาะ
อันใดอีกสามตัวนะได้คนละหกตัว ได้ไปครับ ฮะ ไปแล้ว
ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สบายดี